สวัสดีจ้ามินที่ดินรวยปัง88วันนี้พี่มินพามาชม บรรยากาศบ้านแนวสวนเกษตร ลูกค้าเราทำสัญญาเข้าใช้ประโยชน์ก็คือปลูกผักสวนครัว แล้วก็ พักอาศัยก็ได้เลยเพราะว่าอันนี้เขาเป็นกระท่อมที่สามารถที่จะมานอนแล้วก็มาปลูกผักแล้วก็มาใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นขุดบ่อเลี้ยงปลาปลูกผัก แล้วก็มีอุปกรณ์ของเขาอันนี้เป็นส่วนตัวของเขานะว่า เวลาที่เขาทำสัญญาแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์เนี่ยเราก็ ให้อนุญาตก็คือทุกคนที่ทำสัญญากับบริษัทเราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของตัวเองได้ทันทีวันนี้พี่มิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวเราจะพาไป ดูแปลงอื่นๆยังมีอีกมากของบริษัทศรีราชนาเรียลเอสเตท แล้วก็ ขอฝาก คนที่ยังติดตามพี่หมินอยู่เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย88เท่านั้นวันนี้พี่หมินขอบคุณมากสวัสดีจ้า
พวกนี้กินใบกินยอด จะออกรสหวาน แถวใต้เขาจะปลูกกัน
อ๋อ
กินกับพวกขนมจีน
อ๋อ
ลองชิมดูครับพี่ จะออกหวานให้รสหวาน
อ๋อ
หวานมัน
อันนี้เป็นธรรมชาตินะเนี่ย150 ตารางวานะหาไม่ได้แล้วนอกจากของบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทนะวันนี้พามาดู พื้นที่ที่เขาใช้ประโยชน์ได้จริงๆเยอะตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยมาจนถึงตรงนี้เนี่ยมีแต่ผักเลยนะเนี่ยผักที่สามารถกินได้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารเคมีเพราะว่าเขาปลูกเองกินเองแล้วก็อันนี้ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ นะครับ
เพกา
เพกาครับผม เพกา
มีต้นเพกาปลูกเริ่มโตแล้วท่วมหัวเลยตอนเนี้ย ถ้าใครที่สนใจนะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผักพืชแล้วก็ขุดบ่อแล้วก็มีปลาแล้วด้วย ก็ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็เข้ามาใช้ประโยชน์คุณพี่ ทำสัญญาแล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์นี่นานหรือยัง
ประมาณสัก8 เดือนได้ครับผม
อ๋อ8 เดือนเอาละ 8 เดือนก็
8 เดือน
โตขนาดนี้แล้วทุกอย่าง ต้นไม้แล้วก็พืชเนี่ยที่รับประทานได้เนี่ย ก็8 เดือนนี่ก็ไม่ต้องไปซื้อหาแล้วหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่ต้องเลยตอนเนี้ยเพราะว่ามีบ่อปลาอยู่หลังบ้านแล้วก็ ทำแบบ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ต้องไปชอบอะ ไม่ต้องไปชอบเลยก็คือมีทุกอย่าง คนที่ใครที่สนใจนะพื้นที่ขนาดนี้เนี่ย แล้วก็อยู่กันครอบครัวน้อยๆแล้วก็มีกระท่อมมีน้ำไฟใช้โซลาร์เซลล์เปล่า
โซลาร์เซลล์อยู่ครับตอนนี้
อ๋อไฟใช้โซลาร์เซลล์ก็
แต่
ใครที่สนใจก็ติด
จริงๆไฟก็เข้ามาหมดแล้วครับน้ำประปาเข้ามาหมดแล้วเหลือแต่ไปขอแต่ผมยังไม่สะดวกไปขอแค่นั้นเอง
อ๋อเสามาแล้ว
ครับผมเสาไฟฟ้ามาแล้วประปาเข้ามาแล้วครับผม
อ๋อ อ้าว เนี่ย ก็ธรรมชาติจัดสรร ธรรมชาติจัดสรรจริงๆนะเพราะว่าเวลาที่เรา อยากจะมีถีขนาดน้อยๆอย่างนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ใครที่อยากได้พื้นที่ขนาดนี้แล้วก็เข้ามาใช้ประโยชน์แล้วก็อยู่ได้จริงทำได้จริง ก็ติดต่อทีมงานทีมขาย88ที่ดินสวยทำเลดีราคาถูกต้องทีมขาย88วันนี้ขอบคุณคุณพี่มากคุณพี่ชื่ออะไรนะ
ครับผม วินิตครับผม
คุณวินิต
ครับผมครับ
วันนี้ก็ขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ
ครับ
เย้
ลำลูกกาคลอง7ครับ
โอ้อยู่ใกล้ๆ ลำลูกกาคลอง10มีลูกไหมคะมีลูก
มีสองคนครับผม
เขาไม่มาเที่ยวเหรอมาไหม
ยังไม่ค่อยมาครับเขาติดทำงานกันอยู่
โอ้ทำงานลูกโตแล้วอ๋อ
ประมาณละ
เราก็อยู่กัน